จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ก็บ่ายโมง บ่ายโมงน่าจะยี่สิบแล้วอะว่าตื่นสายมาเลยวันนี้ตื่นเกือบเที่ยงเนี่ยรอให้มิสเตอร์มาดึงออกจากเตียงมิสเตอร์ไม่ยอมมา แล้วขี้เกียจนอนก็เลยลุกเองนะคะ ก็ มิสเตอร์พามากินที่ร้านอาหารเดิม Timothy นะคะ แล้ววันนี้เรานั่งกันข้างนอกนะคะ ดูสิเดี๋ยวให้ดูนะ ชอบอะอากาศดีไงมัน ฟ้าก็ใสเห็นปะ เล่นเกม อ๋อจะเล่าจะเล่านี่นะคะ หลายๆคนเขาน่าจะรู้จักแล้วแหละเพราะไม่รู้จักนี่ มันเป็นน้ำน้ำดื่มที่มีรส มีรสหวานหวานด้วยอ่ะ ในเมนูเขามีหลายรสว่าสั่งเป็นรสของ เขาเรียกอะไรทับทิม pomegranate นะคะ ภาษาไทยบ้านเราก็ทับทิม ทีนี้เขาไม่มีเขามีรสเดียวก็คือรส เบอร์รี่เนี่ยนะคะ ก็เลยโอเคลองดู เออ มันมีรสหวานๆด้วย ไม่เคย ไม่เคยสั่งน้ำมีรสหวานๆก็เปลี่ยนรสชาติดีเหมือนกันนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูข้างนอกนะ เห็นเปล่า ชอบอะติดแม่น้ำพอดี เพราะว่าตรงนี้เนี่ยไปมันเป็นเส้นทางที่ที่ไปสวนสวนสาธารณะที่โบไปบ่อยๆนะคะ ไม่มีคนเลยข้างนอก มันคงร้อนไงเขาเลยไม่นั่งกันนะคะ ข้างในไม่อยากนั่ง เราก็อยู่กันสองคนสบายสบายเดี๋ยวเรารออาหารสั่งอาหารไปแล้วนะคะ ก็สั่ง ว่าสั่งปลาแซลมอนมิเตอร์สั่งอะไรไม่รู้เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะโอ้โหลมเย็นๆชอบ Where we right now? Where we sir?
Timothy's.
Timothy Timothy นะคะ
Yeah.
ต้องแลบลิ้นออกมา Timothy นะคะ
Advertising. You want an appetizer? Yeah.
How do you feel today? อันนี้ของมิสเตอร์นะคะ เบอร์เกอร์
Well, we'll, we'll take the rest of the bottle after.
ใหญ่โตมโหฬาร
What are these?
และอันนี้ของปาวนะคะ แซลมอนนะคะ ขอมัมมัมก่อนนะ คะ
Every year, I heard a large school was three thousand dollars.
มิสเตอร์เขาไม่กินมะเขือเทศเอามาให้ปาว
And then they have
มะเขือเทศใหญ่โต
well in Newark, but
มโหฬารมาก
they have bottlers, they don't have a place to live.
ไอ pickle
But not every member, you know,
แล้ว ก็
What do you want the pickles?
yeah I take all
sometimes
แล้วก็ เขาเรียก pickle คือแตงกวาดองนะคะ ไม่ชอบกินหรอกแต่ว่าเสียดาย มันจะเค็มๆหน่อย
They don't say that. Well, he said, well, you,
วิ
you practice brotherhood, community service, but no, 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 no.
อืม
Oh, and you train like fish,
อื
lots of kids,
ม
South
อร่อย อร่อย
Yeah, I remember I went to a couple of Friend Laura, he's
อืม
very pretentious big boy.
ข้าวผัดก็อร่อยนะ เขาเรียกว่าในเมนู Fish
Basically, paper
Fista Festa Rice อะไรไม่รู้ อ่านไม่ออกอะ
If
Festa
you had an older sibling,
Well, if you
gain a company, it's sort of the perception.
แซลมอนเดี๋ยวชิมแซลมอน
your personality changes a lot.
โอ้ยหอมกลิ่นหอม
You know, work little.
อร่อยดี กินก่อนนะคะ
He's
บ๊ายบาย